หวัดดีจ้า
โอ้ยยากยากหลาแล้วโทรไปเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ยตานายเนาะเอาสู้ๆตัวเฮ็ดจั่งใดพระเอกเนาะอืม เป็นจั่งใดเลขวิ่งงวดนี้คือชนสนั่นหวั่นไหวแท้ล่ะทั้งสูตรของเซียนแท้ล่ะหึ
จักจังสิไปออกแนวใดดอก
อืมแต่แต่เพิ่นให้มางวดนี้สองตัวบ่จ้า
ให้ทั้งสองตัวแล้วบ่บ่ตัดทีมแล้วแต่แต่เพิ่นสิเวียนเอา
อืม อืม คือเพิ่นได้มาเพิ่นก็บ่อยากตัดทิ้งตัวใดตัวหนึ่งแม่นบ่
บ่แล้วปรึกษากันแล้วว่าบ่ต้องตัดทีมให้เพิ่นเบิดโลด
อืม จ้ะงวดนี้ได้ชนกับของเซียนหนองคายเด้ อาจสิมีเฮเด้งวดนี้
ก็จังว่าอยู่ตัวมั่นใจซ้ำบัดบัดของเพิ่นน่ะมันสิเป็นตัวรองเด้
มัก แม่นบ่
เพิ่นให้เก้ารองศูนย์เด้
โอ้ เพิ่นให้เก้าเด่นเก้าแต่ว่ารองมานี่ศูนย์แม่นบ่
แม่น
เอ้า
แต่ว่าของเซียนนี่บ่บ่บ่ว่ารองแล้วศูนย์
ฟันอย่างคัก
อืม
โอ้ยใจก็
สิรองจังได
อืม มาแฮงเลยแม่นบ่จ้าศูนย์นี่
โอ้ยก็แล้วแต่สูตรผู้ใดแต่ว่าที่สูตรของ
อืม
เซียนหนองคายนี่สูงนี่ศูนย์นี่มาที่หนึ่งเลยแหละ
โอ้จ้ะแต่ว่ามักคักเด้อบักศูนย์ห้านี่
คือ คือลักษณะนี่คือลักษณะนี่เฮ็ดสองรอบสามรอบที่ว่าเฮ็ดผิด
จ้า
มันก็บ่มีเก้าพอโตแหมก็สิว่านะ
อืม โอ้ ทางเซียนนี่เอนเอียงไป
เอาแต่เอาเอาแต่ผู้ใดสิคิดเอานะ
จ้า
โทรโทรศัพท์ก็บ่ได้รับผู้ใดโทรมาแล้วทราบโลด
อืม แต่ว่า อั่น คนโทรไปหาหลายแม่นบ่จ้า
โทรมาหาหลายพุ่นแล้วแต่ตอบยังมาแลงพุ่นแล้ว
โอ้ ยากงานเนาะ
เขาเว้นเขาเว้นแล้วจังมาจับเบิ่งแม่ลายเขียวปึ๊ด
แต่เหลือโตนเนาะจ้ะสู้ๆตัวคนก็รอเนาะสำหรับเลขวิ่งเขาก็รอเดะจอบ แต่ว่า อั่นสำหรับเลขวิ่งที่เพิ่นให้มา อั่น เน้นนี่ เด่นคักนี่เพิ่นให้มาเก้าแม่นบ่จ้า
แม่นแม่นแม่นมันเน้นเก้ารองศูนย์
รองศูนย์แต่ว่าของทางเซียนนี่เด่นศูนย์รองสองนั่น
แม่น
อืม แต่ว่ามักแฮงเด้บักศูนย์ห้านี่
ก็เลย
แต่ว่าสิจั่งใดมัก
แม่นอยู่ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
มักบ่ มักแฮงอยู่นำอยู่เดะ
ศูนย์ห้า
อืม
แม่นอยู่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดคันเป็นบัดนี้คันมันเป็นไปได้ตามที่วิเคราะห์
จ้ะ จ้ะ
ศูนย์สิอยู่บนเด้
อ๋อ ศูนย์นี่สิมาเทิงๆแม่นบ่เพราะว่ามันแฮงมา
แม่นศูนย์สิมาเทิงๆบ้านนี้
อืม
มันสิที่เฮ็ดผิดบางอย่างเนี่ยเป็นบทเรียนและพลิกขึ้นมาเฮ็ดย้อนหลังได้ฮอดเลขหลัง
จ้ะ ว้าติโธ่
บางอย่างนี่เฮ็ดเฮ็ดถอยหลังมึงมันได้หนึ่ง
แม่นบ่ จ้า
บัดนี้ได้สองตรงเป๊ะเลย
สองนี่อยู่ล่างแม่นบ่
แม่น
อืมได้จับ
สองก็คือจับไว้นั่นล่ะอันสองเจ็ดสองห้าสองหกนั่นน่ะประมาณนั้นน่ะ
อืม อันมันอาจสิแล่นทีรี่ลงมาล่างเนาะนี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนี่
แม่นมันสิมาทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยเลขเซียนหนองคายคิดว่านะ
มั่นใจงวดนี้
มั่นใจเพราะว่ามันเฮ็ดผิดเด้ก็ไปท่องใหม่บัดนี้ท่องใหม่ปิ้นหน้าปิ้นหลังเอ้ามันเป็นลางตัวนี่วะ
อืมคือว่าน้ำเต้าเบิ่งว่าจับส่วนมันเบิ่งเป็นจังไดมาคันแขวเจ้าของแท้แม่นบ่ก็เลยไปหาเต้าเบิ่งความหลัง
แม่น
อืม
แม่นว่ามันผิดจังได๋ซั่นดอกก็ไล่เบิ่งไล่เบิ่งเอ้าตัวหนึ่งคือตกหนึ่งบัดนี้เฮ็ดอีกเบิ่งนั่นก็ตกตกสองแหมเอ้า
อืมจ้าแต่ว่าอั่น
มันก็ เลยเป็นเป็นที่ว่า
จ้า
ไอ้เลขล่าง
แต่ว่าก็มีความโชคดีเด้เฮ็ดเต่าไปยังได้เลขล่างมาเด้แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
นั่นติเฮาก็คิดเอาความโชคดีเอาตัวเนาะแต่ว่าก็เมื่อยแหน่จักหน่อยอดตาหลับกับตานอนเมื่อยบัดนี้แล่นนำสูตร
แม่น แม่นอยู่
อืม
เฮาสิเอาจังใดก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิเอาเฮาบ่ไปตัดนั่นเพิ่นดอกผู้ใดโชคผู้ใดมาก็แล้วแต่เพิ่นไปมีดวงก็ได้เท่านั้นล่ะ
จ้า แม่นอยู่จ้าก็ตามที่ผู้สิเอาเป็นเนาะแต่สาวบ้านนาก็เอาบ่เป็นดอกเอาแต่โตมักตัดโตถูกทิ้งซ้ำนั่นก็คือดวงอีหลีเด้จ้าเชื่ออยู่เด้ดวงนี่อืมแต่ว่าก็
อันผู้ผู้เจ้าของเลขก็ถามเป็นจังได๋เสียมันเป็นจังได๋นี่เสียให้เฮาฟันให้คือกันอันนี้ก็นั่นก็ยากคือกันเด้
จ้า อืมเพิ่นก็คิดหลายเนาะเพิ่นก็สิย้านว่า เอฟ ซี บ่ถูกก็เสียดายเหลือตนนะ
ตัดบ่ขาด ตัดบ่ขาด
แม่น
เพิ่นตัดบ่ขาด
อืมเพิ่นฮัก
ก็เลยว่าความเห็นของเซียนนี่ก็เลยเว้าสู่เราฟังว่าเก้าของผมมันบ่มีแล้วป่าวะแล้วแต่สิเฮ็ดเอาเด้อวะ
อืม จ้า
แต่ว่าเว้าพื้นผมนี่ผมบ่ซื้อจักบาทเก้าซั่นดอกติดเก้าถือก็ถือโลดซั่นดอกบ่เสียดายดอก
อืม จ้า อืมอืมแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาตามที่สูตรเพิ่นเฮ็ดเนาะเพิ่นบ่ตัดทิ้งว่าเถาะ
แม่น
จ้า
แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นคือจังเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นไปเอามา
อืม
เพิ่นไปเอามาผู้เพิ่นไปเอามาเพิ่นสิจับซื้อนะ
จ้า จ้าแล้วก็เอามาชนกันกับเซียนหนองคายแม่นบ่
ครับเพิ่นเลยมาถามสอบว่าเรื่องศูนย์เป็นจั่งใดห่วยผมให้เป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนพุ่นล่ะซั่นดอก
อืมคือเอนไปทางศูนย์อย่างคักทางนี่คือว่าทุ่มเลยศูนย์นี่มาจั่งใดก็มาให้เห็นแท้ๆอืมหยุ่มก็สิหยุ่มเอาคักๆก็ศูนย์ห้านี่ติมันสิซื้อได้บ่ล่ะ
ครับ เท่านั้นตัว เพราะว่าเก้านี่ตามสูตรผมมันดับเด้
อ๋อจ้ะแต่ว่าก็เพิ่นให้มาจั่งซี้เราก็เอามาเว้ามาฝากมาต้อนแบบนี้เนาะ
ครับมันดับอยู่สามตัวมีหกสามเก้า
อืม อืมมีหกมีสามมีเก้าที่มันดับ
ครับตายกี่ดีเลย
อืมตายขี้หลีบ่มาให้เห็น
บ่
จ้าแต่ว่าก็มั่นใจกับเลขแล่นนี่ล่ะเนาะเพราะว่าเลขแล่นนี่บ่หลุดจักงวดทั้งเซียนหนองคายนี่จากจกสอบซ้อมมานี่
นี่เฮาสิหลุดบ่สาวบ้านนางวันนี้
โอ้บ่หลุดแล้วอืมเฮาก็เอาเสียกมัดไว้นั่นตัวบ่ให้หลุดแล้วจับไว้โลด
ว้าบ่คิดว่าบ่คิดว่าสิหลุดนะมันก็วันเฮ็ดคักอยู่มันผิดบางอย่างเลยทวนคักอยู่
นั่น
วันแม่นแหละตกที่ศูนย์เลย
จ้าจั่งใดก็มาให้เห็นแท้ๆ
มา
อืมเอาเฮาก็ให้เนาะอันมันเป็นแนวทางมันเป็นสูตรเนาะทางเซียนเนาะแต่ว่าก็บ่รู้ดอก
นั่นน่ะมันก็แต่แต่เงินจังซี่ทั้งเงิน ทั้งมีคนฝันเกี่ยวเนี่ยล่ะก็เลยว่าสิ
อืม ซั่นติ
ใจจับจับเลขสามตัวให้เป็นโค้งสุดท้ายนี่ของสูตรนำ
จ้าตัวใดล่ะ
มันเป็นเลขหามไหมครับว่านะ
เอาหามก็เอา จับได้ตัวใด
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ไม่ศูนย์เจ็ดศูนย์เป็นหยังคือตีไปจั่งซั้น
มันมีที่มาอยู่บ้านนี้ เลขล่างก็เจ็ดสองตัวเดียวหลุด
ลางฟันไปเจ็ดสองตัวเดียว
อันนี้คือสูตรเสี้ยนหนองคาย
จ้าคือให้ลางมาพร้อมเจ็ดสอง
เนี่ย
อืมจ้า ห่วยงวดนี้จั่งใดน้อเนาะมีคนฝันเห็นนี่
ศูนย์เบิ้ลแล้ว
เลขเขาคักๆ
ศูนย์เบิ้ลนั่นแล้ว
ศูนย์เบิ้นติ ห่วย <laughs> จั่งใดก็ เอางวดนี้ก็จั่งใดให้หมานนำแหน่เด้อให้โชคให้หมานนำแหน่คันว่าอะไรได้ยินถึงหูแล้วก็ได้จ้าก็ฝาก
ครับครับ ครับ ฟังฟังเบิ่งก็ซื้อฟังตามกระแสเบิ่งเอา
จ้าก็ฝากถึงพี่น้องแหน่ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นรอเลขแล่นอยู่นี่ บอกเพิ่นนำแหน่
โอ้ยก็ เอฟ ซี ก็พยายามเบิ่งเอาเด้อตัดสินใจบ่ได้แล้วมันตัดสินใจผิดบางอย่างนี่
จ้า
ขอโทษหลายๆก็พากันไปตัดเอาเบิ่งเอา
จ้าอืม
มักตัวขั้วตัวประกอบหาบ่ได้ก็อยู่ในตารางนั่นล่ะ
จ้า อืมค่ะเอาเอาเอากัน
นั่นล่ะตัวเอา
จ้าให้เซียนหนองคายมันหมานด้วยกันเด้องวดนี้จั่งใดก็ได้ให้ เอฟ ซี เพิ่นหมานเพิ่นโชคนำ จ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ่รบกวนเวลาจ้าสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ